สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ พืชผักสวนครัวมีประโยชน์ ถ้าเฮารู้จักเฮ็ดให้เป็นสมุนไพรมื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอามาบอกเรื่อง สมุนไพรใน สวนครัวเจ้านั่นน่ะนะครับเพราะว่าสิแก้แผลสด แผลเน่าแผลเปื่อยนะครับ แล้วก็ พวกปวดหูเจ็บหูหูอักเสบด้วยสมุนไพรในสวนบ้านเจ้าหายแน่นอน <laughs> บ่ต้องไปเปลืองตังสมุนไพรก็หาง่าย วิธีเฮ็ดวิธีทำก็เฮ็ดง่าย แล้วก็ไปเบิ่งกันเลยว่ามันแม่นอีหยังไป นี่ครับ ใบหูเสือ สมุนไพรแต่ว่าเป็นผักอีหยังก็เฮ็ดกินกินกะอีหยังก็แซ่บนะครับใบหูเสือ พวกลาบพวกก้อย ศูนย์คิงมันซื่อๆก็หอมแล้วนะครับ ใบหูเสือเนี่ยนะครับ นี่แหละ เก็บเอาก่อน นะครับหักเอาเลยง่ายๆนะครับ หักง่ายอันนี้นะครับ นี่ ฟังเรื่องแผลสดหรือแล้วหรือว่าแผลเน่าแผลผุพองแผลมันนั่นนะพี่น้องเบิ่งวิธี อีสานบ่เจ้าสิบอกนะครับ ด้วยการเอาแค่ใบมันยังเสียนะครับ ไปขยี้หรือไปตำไปบดอหย่างก็แล้วแต่นะครับ ให้มันเป็น ละเอียดขึ้นมาแล้วก็ไปพอกไว้เอาผ่าพันผ่าพันแล้วก็ จากคืนนึงนะพี่น้องตื่นยามมื้อเช้ามานี่แผลแผลนี่แห้งสนิทแห้งมิดซีรีเลยแหละนะครับ เรื่องแผลแห้งนะครับ อันนี้แน่นอนอีหลีเรื่องแผลนะครับ ที่นี่มาเปิงมาฟังเรื่อง รักษาการเจ็บหูปวดหูหูอักเสบนะครับเขาก็ฉีกใบตองนะครับ หาใบตองมาแล้วก็ฉีก ฉีกเอาอย่างซี่แหละล้างน้ำก่อนนะครับ ใบตองกับใบหูเสืออย่างไงล้างน้ำ ใบตองวางไว้นะครับ แล้วก็ เด็ดเอาใบมันนะครับ เด็ดเอาใบหูเสือนี่ เอาจากใบก็ได้นะครับ เอา จังสี่เลยนะครับเฮ็ดตามนะครับ ตามนี่แหละนะครับ แล้วเฮาห่อเฮาพันนะพี่น้องเนาะ พันเลยนะครับ พันจังสี่นะครับ นี่นะครับ จะจังสี่นะ แล้วก็ปล่อยด้านนี้ให้มันเป็นหูนะครับ เพื่อเฮาสิเอา ไอ้ส่วนนี้ไปย่างไฟนะครับ ย่างไฟแล้วก็ เพื่อให้น้ำมันไหลเอาอย่างร้องน้ำมันนะพี่น้องร้องเอาน้ำไปใบหูเสือนี่นะครับลองเอาแล้วก็มาหยอดหูหยอดหูเท่านั้นเองนะครับ หยอดมือละสองสามเทือเทือละสองสามหยดเท่านั้นเองนะครับสองสามมื้อนี่อาการปวด หูอักเสบ ปวดแก้วหูอย่างก็แล้วแต่หายนะครับ นี่คือวิธีรักษาอาการเจ็บหูปวดหูหูอักเสบนะพี่น้องแบบง่ายๆพี่น้องเข้าใจป่ะเนี่ยนะด้วยเอาแค่ ใบ หูเสือมาพันพัน ล้างแล้วก็มาพันพันใส่ใบตองแล้วก็เฮ็ดให้เฮ็ดวิธีใดก็ได้พี่น้องขอให้ย่างใบหูเสือแล้วก็รองเอาน้ำมันเท่านั้นเองนะครับน้ำมันก็สิไหลลงมาเอาแก้วเอาหยังรองเท่านั้นเองนะครับการหยอดการหยอดก็ไปหาวิธีหยอดเอานะ <laughs> อย่าให้บอกหลายทุกขั้นตอนแล้ว <laughs> เห็นบ่ล่ะเป็นผักก็ได้เป็นสมุนไพรแห่งเยี่ยมนะ <laughs> ด้วยจังซี่ล่ะพี่น้องขอให้รู้เท่านั้นเองพวกโรคภัยไข้เจ็บอย่างเขาเขาเอาพวกสมุนไพรมาเฮ็ดมารักษาได้แบบบ่ต้องไปพึ่งเขาบ่ต้องไปแผนปัจจุบัน <laughs> บ่ต้อง <laughs> ในสวนครัวบ้านเจ้าก็มีนะครับแค่ใบหูเสือนะครับลองผู้ใดเป็นอยู่ก็ลองเอาวิธีนี่ไปเฮ็ดไส้นะครับประหยัดเงินได้เยอะแล้วก็หายดีหายคือกันหายขาดพร้อมนะครับด้วย ใบหูเสือเท่านั้นเองนะครับ วิธีนี้ใส่ได้ตั้งแต่เด็กน้อยฮอดผู้เฒ่ามับเด้อ <laughs> นี่คือภูมิปัญญาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฮ็ดมาเด็กน้อยซุมื้อนี้บ่รู้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสนใจเรื่องสมุนไพรก็มาช่องอีสานบ่เจ้านะครับรู้แล้วก็แชร์บอกคนบ้านเฮาให้ได้รู้นำเด้อพี่น้องเด้อ ภูมิปัญญาบ้านเฮาอย่าให้มันเลือนลางหายไปมาเรียนรู้กับช่องอีสานบ่เจ้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ